สวัสดีครับ วันนี้ คิวแม็กซ์ เคล็ดไม่ลับขอเสนอตอน วิธีการสเปรย์แผลด้วย แซทซีเอ็ม สำหรับหลายท่านที่ไม่เคยสเปรย์แผลรักษาโรคไฟทอปธอร่าในทุเรียน อาจอยากทราบว่าขั้นตอนการสเปรย์แผลนั้นเป็นอย่างไร วันนี้ Mr.Qmax จะพาไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการทำงานของ แซทซีเอ็ม ก่อนนะครับ แซทซีเอ็ม เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีส่วนประกอบของซิงค์และแมงกานีสในรูปของกรดอินทรีย์ ใช้สเปรย์แผลบนต้นทุเรียนเพื่อหยุดการลุกลามของโรครากเน่าโคนเน่า หลังใช้จะช่วยให้พืชแข็งแรง แผลแห้งไว และต้านทานโรคที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่าในทุเรียน ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์ แซทซีเอ็ม ในการสเปรย์แผลเพื่อหยุดการลุกลามของโรครากเน่าโคนเน่าฉบับ คิวแม็กซ์ ทำได้ดังนี้ครับ หนึ่ง สังเกตแผลที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่า โดยแผลจะมีลักษณะเป็นแผลฉ่ำน้ำสีดำ บริเวณเปลือกของต้นทุเรียน สอง จากนั้นทำการขูดเปลือกไม้ออกให้เห็นบริเวณที่เชื้อเข้าทำลาย และขูดเกินจากแผลไปประมาณหนึ่งนิ้ว เพื่อการดูดซึมยาได้ดีขึ้น ช่วยสังเกตได้ง่ายขึ้นว่าเชื้อราหยุดแล้ว หรือยังมีการลุกลามต่อ สาม หลังจากขูดแผลเสร็จให้สเปรย์แผลโดยใช้ แซทซีเอ็ม และอย่าลืมใช้ยามอดอย่างเช่นคิวโพนิลผสมร่วมด้วยนะครับ อัตราใช้ที่ Mr.Qmax แนะนำคือ แซทซีเอ็ม หนึ่งร้อย ซีซี บวกคิวโพนิล ห้า ซีซี ต่อน้ำกลั่น หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ สี่ ทำการสเปรย์บริเวณแผลและรอบแผล โดยแผลจะเริ่มแห้งหลังจากผ่านไป สองถึงสาม วันครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนหลังการใช้ จะเห็นได้ว่าการสเปรย์แผลหนึ่งวัน แผลเริ่มแห้งแล้วนะครับหลังจากการสเปรย์แผล สาม วัน เชื้อราไฟทอปธอร่าหยุดการลุกลามครับ หลังการสเปรย์แผลไปแล้ว ห้า วัน เนื้อไม้เป็นปกติ ไม่มีการลุกลามต่อครับ หลังการสเปรย์แผลไปแล้ว สามสิบ วัน เริ่มพบการสร้างเนื้อไม้ใหม่ครับ ข้อควรระวังนะครับ ห้ามใช้ แซทซีเอ็ม ฝังเข็มต้นทุเรียนเด็ดขาด ไม่ควรสัมผัส แซทซีเอ็ม โดยตรง หากต้องการสัมผัสควรใส่ถุงมือยาง และหน้ากากป้องกันนะครับ ระวังอย่าให้เข้าปาก ตา หรือถูกผิวหนัง หากเข้าปาก ตา หรือถูกผิวหนัง ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับ เพียงเท่านี้ใครๆก็สามารถสเปรย์แผลได้ด้วยตนเองนะครับ สเปรย์แผลง่ายๆ สไตล์ Mr.Qmax ครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามทางเพจเราได้เสมอนะครับ วันนี้ Mr.Qmax ต้องไปก่อนนะครับ แล้วจะนำเคล็ดไม่ลับมาฝากใหม่นะครับ สวัสดีครับ